แล้วก็ในช่วงของเทศกาลวันวิสาขบูชา ซึ่งก็เริ่มหยุดยาวหยุดกันตั้งแต่วันศุกร์ไปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมค่ะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ผ่านไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม
ก็ขอเชิญค่ะ ไปไหว้พระขอพรนะคะ หลวงปู่โตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ แวะไปขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ยังได้มาพักผ่อนนะคะ สัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นของวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวัดตาลเจ็ดยอดเป็นวัดประจำหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดที่มีชื่อเดียวกัน และคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้นคาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดนี้ที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบเอ็ด เมตรและมีความสูงถึง สิบแปด เมตรมีน้ำหนักถึง ห้าหมื่น กิโลกรัมหล่อจากโลหะทองเหลืองเป็นชิ้นใหญ่ สิบหก ชิ้นซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนี้ค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบไหว้ขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะในช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชาวันหยุดยาวแบบนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้มาพักผ่อนสัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นชื่นชมกับความงามของวัดตาลเจ็ดยอดกันนะคะซึ่งการเดินทางไปยังวัดตาลเจ็ดยอดก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะเพราะวัดตั้งอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่ สองเจ็ดสาม ถึง สองเจ็ดสี่ ของถนนเพชรเกษม อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แค่เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็จะเห็นรูปปั้นองค์โตตั้งตระหง่านท่ามกลางธรรมชาติและป่าเขาอันร่มรื่นค่ะ สอบถามข้อมูลวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ